สวัสดีครับ วันนี้สวนบอนสีพระทำมาพร้อมกับภาชนะสีเหลืองนะครับ นี่คือขันตักน้ำนะครับ วันนี้สวนบอนสีพระทำจะนำขันตักน้ำไปใช้อะไรในสวนบอนสี ติดตามรับชมใน อี พี นี้กันครับ วันนี้เข้าสวนบอนสีช่วงเย็นๆนะครับ จะพาทุกท่านนำขันน้ำนะครับ ไปที่ตู้ใหญ่ฝั่งโน้นครับ ไปดูพื้นที่ ไปดูพื้นที่ของตู้กันว่าเป็นยังไงพอที่จะนำขันน้ำเหล่านี้มาบรรจุได้หรือไม่ขันน้ำเหล่านี้ทำอะไรทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในตู้นี้กันนะครับ ในตู้นี้จะมีบอนสีกระถางหกนิ้วและแปดนิ้วอยู่ในนี้ นี่ครับผม เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปอัปเดตกันทีละต้น แล้วก็เราจะเห็นว่ามันยังห่างกันอยู่นะครับ แล้วฟอร์มบอนสีก็ยังไม่ได้โตมาก ก็จะนำขันน้ำสีเหลืองเห็นไหมครับเนี่ยที่เรารองก้นกระถางกันอยู่เนี่ยนำมาเพิ่มนะครับ คือที่เรารองไว้แบบนี้ก็เผื่อเนี่ยนะครับ ขนาดว่าเรารองก้นแล้วไอ้ตัวแหนสีเขียวก็ยังเยอะอยู่นะครับ อย่างน้อยๆมันก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในแล้วก็อัปเดตกันทีละต้นครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่ภายในตู้แล้วนะครับ เราก็ได้เปิดนะครับ เปิดผ้าพลาสติกคลุมตู้ออก เพราะว่าอากาศข้างในนะครับ ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ก็เลยต้องเปิดออกเพื่อให้ระบายอากาศนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูในตู้นี้มีบอนสีชนิดไหนบ้างนะครับ แล้วเราก็จะขยับตำแหน่งนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการนำบอนสีมาตั้งแม่กันต่อ เพราะว่าตอนนี้บอนสีที่เราลงกระถางสี่นิ้วนะครับ ตอนนี้เริ่มที่จะโตกันแล้วนะครับ เราก็จะอัพขึ้นกระถางหกนิ้ว แล้วนำมาตั้งแม่ในตู้นี้นะครับ มาดูต้นแรกนี้ครับ ขาวเลย ขาวเผือกแบบนี้เป็นต้นไหนไปไม่ได้นอกจากเทพอักษรา บอนกาบบอนแข้งนะครับ เป็นบอนสายด่างที่อยู่ในหนึ่งสิบสามตัวเทพเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่อู้ตามหากันและราคาสูงมากนะครับกับเทพอักษรา เพราะว่าเป็นบอนกาบแล้วก็เป็นบอนด่าง ตอนนั้นฮิตมากเลยนะครับ ด่างขาวนะครับ ด่างขาวแล้วยังเป็นบอนกาบอีกมีแข้งด้วยนะครับ เราก็จะขยับนิดนึงนะครับ แล้วก็ติดติดกันเนี่ยครับผมมาดูกันแบบใกล้ๆเนาะ เมื่อก่อนเราก็อาจจะยืนอยู่ด้านนอกนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เข้ามาในตู้ เรายืนด้านนอกแล้วเราก็ดูอันนี้ เป็นราศีนะครับนี่ราศีสิงห์นะครับอันนี้ราศีสิงห์เขาจะมีความคล้ายๆนะคล้ายๆกับเทพอักษรา นะครับแต่อันนี้อยู่ในตับราศีเป็นบอนกาบเหมือนกันครับ นะครับแต่ความด่างจะต่างกันอยู่นะครับ ก็เลยเอาจับมาอยู่ใกล้ๆกันนะครับเนี่ยครับผมให้หน่อแล้วนะครับนี่ มีหน่อแล้ว หนึ่งหน่อ นะครับแต่หน่อยังไม่ด่าง รออีกสักหน่อยนะครับจริงๆเชื้อแม่เขาด่างสวยอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวโตไปยังไงก็สวยแน่นอนนะครับสำหรับราศีสิงห์มาที่ต้นนี้ครับสีหวานหวานชมพูชมพูแบบนี้อู้สีสวยดีนะครับอันนี้เป็นบอนด่างมิ้น ขาวเม็ดชมพูเส้นใบกระดูกใบสีชมพูบานเย็นเลยนะครับ หวานมากสมกับเป็น สมกับชื่อเขานะครับสาวท่าใหม่ นะครับสาวท่าใหม่นะครับจากจันทบุรีมีหน่อแล้วครับหนึ่งสอง สองหน่อครับตอนนี้สาวท่าใหม่ นะครับสาวท่าใหม่จันทบุรีสีหวานหวานแบบนี้ครับสมกับเป็นสาวมากสีหวานนะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้มา ค้ำใบไว้นิดนึงจัดทรงนิดหน่อยนะครับ จริงๆใบนี้เขาจะดึงจะดึงออกก็ได้นะครับแต่ว่าอยากจะจัดทรงไว้นิดนึงนี่นะครับเห็นหน่อเขาไหมครับ นี่เขาจะมีเม็ดสีชมพูหวานมากนะครับสมกับเป็นสาวสาวหวานนะครับสายหวานสายหวานสาวท่าใหม่ นะครับถัดมานี่ครับโอ้โหนี่ก็ตัว ฮิตตัวท็อปตลอดกาลนี่เขาเขามีหัวนะครับเนี่ยแต่ยังไม่ได้ผ่า นะครับเราก็ปลูกไว้เพื่อ อ่าให้เขาโตกว่านี้ก่อน นะครับชายชนปล่อยไปจนเหลือต้นเดียวนี่แหละครับผมแล้วก็ไม่ได้ปล่อยแล้วเก็บไว้ตั้งแม่นะครับ ไว้ดูเล่นนะครับถัดจากชายชน ต้นนี้นะครับต้นนี้จะเป็น เอ่ออะไรนะกะลาโหมหรือเปล่า นะครับโอ้หัตถเทพขออภัยเขาเป็นบอนสาย dark เหมือนกันครับผมนี่คือหัตถเทพ นะครับนี่ดูใบใกล้ๆนะครับนี่ เขาจะมีความป้ายความเปรอะของใบเป็นบอนสาย dark นะครับหัตถเทพนะครับหัตถเทพมีต้นลูกนะครับตอนนี้ต้นลูกก็มีพอสมควรเลยนะครับ ส่วนต้นนี้ยุบไป อะไรไม่ทราบแต่ว่ายุบไปเดี๋ยวเขางอกขึ้นมาก็จำได้อยู่ดี นะครับ เนี่ยต้นนี้ก็ น่าจะเพิ่งยุบแล้วเพิ่งงอกมาใหม่นะครับ นี่เหมือนกันนะครับอันนี้มงคลสยาม ป้ายหลุดไปนะครับจริงๆมงคลสยามนี่เขาเป็นบอนป้ายแดงนะครับบอนป้ายแดง นี่เขาหลุดไปนะครับ เราย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ โทนเดียวให้โทนแบบไซส์เดียวกันนะครับนี่นี่อีกต้นนึง อันนี้เป็นไซส์กระถางแปดนะครับกระถางแปดนิ้ว นี่ ตัวนี้คือชินบัญชรนะครับชินบัญชรหน้านี้เลย นะครับเป็นหน้าแบบหน้าเข้มนะครับอันนี้ยังยังยังกัดแบบอ่อนๆอยู่ นะครับเดี๋ยวตัวนี้ต้องเอาออกแล้ว นะครับ เพราะว่าสีไม่มีเลย งอกอ่ะหน่อเขาไม่ออกเลยนะครับ อ่ะมาดูต้นนี้กัน นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้สีกำลังดีนะครับ สีกำลังดี นี่ครับ คือต้นลูกออกมาก็ไม่เหลือนะครับ <laughs> ปล่อยออกหมดเลยนะครับ ดีที่ตั้งแม่ไว้ ไม่งั้นไม่มีบอนสีชินบัญชรในสวนแน่ๆเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ขยับขยายได้แถวละหกกระถางนะครับ ต้นถัดมาครับผม นี่เลย ต้นนี้ ต้นนี้ก็ปล่อยแทบจะหมดแล้วนะครับสำหรับนารีสยามเห็นไหมครับ นารีสยามนี่ก็เป็นบอนกระดูกเข้มๆนะครับกับสีชมพูหวานๆนี่นะครับ นารีสยามถัดจากนารีสยามนะครับ เอาเป็นต้นนี้อะไรเอ่ย ต้นนี้น่าจะเป็นเทพสายรุ้ง จริงๆเทพสายรุ้งหน้าสวยนะไปแล้วนะครับ มีคนมาอขอนะครับ ขอขอเหลือแค่ต้นนี้กับต้นที่อยู่นอกตู้ที่หน้าสวยๆนะครับ เหลือต้นแม่เขากับต้นนี้ที่เป็นหน่อนะครับต้นถัดมาครับผม ต้นนี้ นี่ก็ไม่ให้หน่อดีนะครับ แต่ยังไม่ได้แยกจำนวน เขาก็เลยยังไม่โตมากสำหรับวังทองนะครับ หน้านี้ วังทองอยู่ด้านนอกก็มีนะครับ ต้นใหญ่เลยนะครับ อยู่ด้านนอก ส่วนตัวนี้ โอ้ หน่อเยอะเลยสำหรับเทวกรรมรังรักนี่ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ให้หน่อดีมากนะครับ บอนสีเทวกรรมรังรัก ตับสะพานนะครับ ให้หน่อดีมากเลยนี่นะครับ นี่ไซส์แบบพอดีพอดีนะครับ เป็นบอนด่างขาวนะครับ ด่างขาว สวยงามครับผม ต้นถัดมาตัวนี้หลอดใหม่มาแล้วครับผม เนี่ยโอ้ตอนนั้นสีเขาหวานมาก อันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับ ไม้แยกหน่อ ตัว rare item ปีหกห้าหกหกนะครับ นี่คือต้องมนตราเห็นไหมต้องมนตรานะครับ อันนี้หลอดเข้ามาแล้ว อันนี้เหี่ยวไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราแยกลงกระถางใหม่ๆเลยนะครับ แล้วเนี่ยหลอดใหม่มาแล้วนะครับ สวยงามแน่นอน เอาไว้ตั้งแม่นะครับ ตัวนี้ต้องมนตรา ส่วนชิ้นผ่ารองอกครับผม ใครที่รอต้องมนตรา อดใจรออีกสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเร็วนี้นะครับ เดี๋ยวเร็วนี้แน่นอนนะครับ เอามาดูตัวนี้สีแดงๆนี้นะครับ สีแดงๆนี้ก็เป็นบอนเก่าเหมือนกันนะครับ อันนี้ชนะมารเห็นไหมครับ มีหน่อละชชนะมารนะครับเนี่ยสีแดงๆแบบนี้นะครับ เป็นบอนโทนสีแดงๆเนี่ยโอ้สวย สีสดมากนะครับ สีสดมากๆ แล้วทรงใบกำลังดีนะครับ ชนะมารดินปลูกอาจจะอืม ย่อยสลายไปเยอะเหมือนกันนะครับ อ่ามาดูต้นนี้ นี่เป็นเอาใจแบบอู้อู้ใบนี้ใบนี้ โอ้สีสดมากเลยเอาใจคนชอบบอนแบบบอนใบกลมๆนะบอนใบกลมๆนะครับอันนี้เป็นระฆังทองแดงนะครับระฆังทองแดง นะครับ นี่ระฆังทองแดงมีสองต้นนะครับนี่อีกต้นหนึ่ง นี่ เราก็จะค่อยๆขยับขยายนะครับ ตอนนี้เขากำลัง เป็นบอนที่ฟอร์มไม่ได้ใหญ่มากนะครับเป็นบอนทรงพุ่มเตี้ยนะครับแล้วก็ใบกลมนี่นะครับระฆังทองแดงมีสองต้นนะครับ จากสวนคุณอนาคินนะครับ อันนี้เป็น กระถางใหญ่เขายุบไปนะครับ หาชื่อ พลอยอ่าอะไรพลอยสมิลา ดูก่อนนะครับว่าหัวจะยังอยู่หรือเปล่าอุ้ยลืมดูลืมเช็คเลยเรามาลุ้นด้วยกันครับผม จะยังอยู่ไหมนะครับ จะรอดไหมนะครับพลอยสมิลา หัวจะยังอยู่หรือเปล่าครับ โอ้โห ยังอยู่ครับนี่ ยังอยู่ยังอยู่เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ ยังอยู่นะครับนี่นี่นี่ นี่ครับผมนี่ มีหน่ออยู่อ่ะเดี๋ยวแยกไว้ก่อนกับต้นนี้เอาไว้ ไปเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ ต้นถัดมาครับ อ่านี่นี่นี่อันนี้ เป็นบอนกาบเทพพิทักษ์นะครับนี่เทพพิทักษ์อยู่ฝั่งนี้ อันนี้บอนกาบนะครับบอนกาบเทพพิทักษ์ นะครับผม แสดงว่า ตระกูลบอนกาบนี่ชอบชอบขังเดี่ยวหรือเปล่าเพราะว่าเอามาอยู่รวมๆแบบนี้ฟอร์มไม่ค่อยสวยนะครับ <laughs> หรือ มันอาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างเนาะ ดินปลูกด้วยส่วนหนึ่งคิดว่านะครับ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ครับเทพพิทักษ์ สีแบบ นี่ ก็เป็นคนชอบบอนกาบนะครับก็เลยสะสมไว้ นะครับนี่ ใครชอบบอนกาบก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับบอนกาบมีหลายตัวอยู่ นะครับ อ่านี่อีกต้นหนึ่งต้นนี้สวยเลยครับผม เนี่ย อันนี้คือ อันนี้แหลม แหลมสมิลาอู้ด่างสวยนะครับอันนี้จากช่องรัฐวราให้มานะครับอันนี้นี่ แหลมสมิลานะครับมีพลอยสมิลาแล้วก็มีแหลมสมิลานะครับเดี๋ยว ไป เอ่อเปลี่ยนกระถางเรามาไว้อยู่ด้วยกัน นะครับสมิลาเหมือนกันนะครับ เอ่อนี่อีกต้นหนึ่งนี่ยุบไป อันนี้ไม่แน่ใจนะชื่อหายแล้ว เดี๋ยวจะไปไล่ดูในคลิปเก่านะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เทพสิงขรนะครับ ตัวนี้ก็ดินปลูกก็เริ่มไปแล้วครับผมเทพสิงขร เอาไว้ตรงนี้ก่อน ครับ อ่า เอาต้นนี้ โอ้นี่ฟอร์มสวยมาก นี่บุรุษสวรรค์บุรุษสวรรค์เนี่ย อืม ก็ไม่ค่อยเห็นถามหากันแต่ว่าฟอร์มเขาสวยมากเลยนะครับดู บุรุษสวรรค์โอ้สีสวยมากนะครับ ดูครับนี่ บุรุษสวรรค์เป็นบอนออก สีเปรอะๆหน่อยสวยงามนะครับบุรุษสวรรค์ น่าสะสมครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมมากบุรุษสวรรค์ชอบครับชอบกับเอาอะไรนะมหาโชคมหาลาภเนี่ยชื่อดีมากเลยนะครับ มาดูต้นนี้นะครับนี่บงกฎพลอยโอ้ให้ มีลูกแล้วครับนี่ ให้ลูกแล้วบงกฎพลอย มีหน่อมาแล้วครับผมสองหน่อ โอ้ กระถางหกนิ้วก็มีลูกได้นะครับถ้าหัวเขาสมบูรณ์นะครับ ตอนโตเขาสวยมากเลยนะครับเห็นจาก สวนบอนสีร้อยเอ็ดนะครับนี่ บงกฎ พลอยนะครับ ต่อจากบงกฎพลอยเรามาดู อ่าอ่าต้นนี้ โอ้นี่ก็ <laughs> นี่ก็ให้ลูกแล้วครับผมนี่ อันนี้ฉัตรทินกรนะครับฉัตรทินกรดู ดูหน่อเขา มีกี่หน่อเนี่ยสองหน่อสามหน่อประมาณประมาณนี้ ด่างสวยนะครับ ตอนโตนะเขาสวยมากนะครับ เดี๋ยวรอย้ายกระถางถ้าลงกระถางใหญ่นะ โอ้ใบเขายิ่งใหญ่อลังการแล้วสีเข้มๆนะครับจะสวยมากเลยสำหรับฉัตรทินกรนะครับ ให้ลูกดีเหมือนกันนะเนี่ย ฉัตรทินกรนะครับ อ่ะต้นถัดมาครับ ต้นนี้นี่อันนี้เป็นโวเคโนโอ้โหอันนี้แบบ หน้าแดงเลยนะครับ ป้ายก็แดงหน้าก็แดง นะครับโวเคโนเรามีสองต้นอยู่นี่นะครับอันนี้ออกหน้าแดงๆนะครับ หน้าแดงๆนี่ แล้วก็อีกต้นหนึ่งเนี่ยครับ อันนี้ออกหน้าหวานๆเนี่ยหน้าสวยนะครับมีหน้าเทพเลยเป็นโวเคโนแบบหน้าเทพๆเลยนะครับ นี่ พอเรา ลำเลียงนะครับเข้าที่แล้วก็ต้อง เช็คแต่ละกระถางเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนดินปลูกนะครับไปเปลี่ยนดินปลูกใหม่แล้วก็ปิดท้ายต้นนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นโรสนะครับนี่โรส จริงๆเขาหน้าสวยมากเลยนะ แต่อาจจะสภาพอากาศต่างๆเนาะมันร้อนมากนะครับ เขาก็เพิ่งที่จะ ฟื้นคืนชีพกลับมา ตอนเด็กโอ้โหหน้าสวยมากหน้าเทพเลย ครับเดี๋ยวนี้จะต้องเช็ค เช็คดินปลูกใหม่นะครับ ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ ก็จะมีอยู่สามกระถางเนี่ยที่เราจะต้อง เปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ เนี่ยสามกระถางเนี่ยเพราะเขายุบไปนะครับ เขายุบไปเดี๋ยวเราต้อง เปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ โอ้ ส่วน ตัวนี้นะครับเราก็จะนำมา ลำเลียงในตู้เหมือนกันนะครับเพื่อที่จะได้ ขยับขยายบอนสีที่อยู่ในกระถางสี่นิ้วที่โตแล้วนะครับลงกระถางหกนิ้วเพื่อตั้งแม่ต่อไป นะครับก็จะประมาณนี้นะครับของสวนบอนสีพระทำเนี่ยเวลาเรา ทำจำนวนนะครับผ่า ชิ้นผ่าหรือแยกหน่อก็ตามนะครับหลังจากที่เรานำลงกระถางสี่นิ้วแล้วรากเขาทะลุกระถางแล้วก็เจริญเติบโตดีแล้วเนี่ยเราก็จะนำ มาลงกระถางหกนิ้วก่อนนะครับอยู่ในกระถางหกนิ้ว จนแบบ เนี่ยฟอร์มประมาณเนี้ยแล้วเราก็ข้ามไปสิบเลยนะครับส่วนน้อยที่เราจะใช้แปดเพราะว่าอยู่ที่นี่ไม่ค่อยมีกระถางแปดนะครับจะใช้สี่ หกแล้วก็สิบเลยนะครับ เมื่อก่อนนี่มีถึงสิบสองนะครับที่ที่เคยปลูกอ่ามงคลปฐมเกาะเกร็ด อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า มันใหญ่เกิน จนทำให้กินพื้นที่เราก็ลดปริมาณลงแค่สิบก็เหลือเฟือแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงบอนสีมันก็อยู่ที่ รากของบอนสีด้วยว่าเดินดีแค่ไหนนะครับเราก็ต้องต้องต้องดูเนี่ยอย่างเงี้ยลงลงอ่าสิบนิ้วก็ได้นะครับเพราะว่า ฟอร์มแบบเนี้ยโอเคแล้วแต่แบบเนี้ยให้อยู่หกไปก่อนนะครับอย่างเนี้ยก็ อยู่อยู่แปดไปก่อนนะครับตัวไหนที่อยู่แปดแล้วก็อยู่ไปเลยนะครับส่วนตัวไหนที่อยู่หกแล้วโตแล้วก็อัพขึ้นสิบได้นะครับขอแค่เราต้องมาเช็คสภาพนะครับเช็คสภาพดินเนี่ยนะครับ สำคัญเลยคือเช็คสภาพดินปลูกวัสดุปลูกของเรา แล้วก็ดูรากนะครับถ้ารากเขาทะลุกระถางออกมาแล้วเนี่ย อัพขึ้นกระถางใหญ่ได้นะครับแล้วก็ เขาก็จะได้โตเร็วขึ้นเป็นการ อัพไซส์นะครับช่วยให้คือรากเขาเดินดีขึ้นบางทีถ้ารากเขาทะลุกระถางแล้วบางที เขาก็ หาอาหารได้น้อยลงเพราะว่ามัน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 อัดรากเขาสร้างรากจนอัดจนแน่นแล้วจนสารอาหารในกระถางจะหมดแล้วนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนดินปลูกใหม่แล้วก็ ต้องเปลี่ยนกระถางด้วยเพื่อให้รากเขาขยายออกไปอีกหาอาหารได้มากขึ้นเขาก็จะโตไวขึ้นแล้วใบก็จะแบบอลังการอย่างที่หลายๆท่านได้เห็น ในคลิป ที่เคยอัปเดตไปในไซส์แม่พันธุ์นะครับยักษ์ใหญ่ นะครับนั่นก็คือการไล่ step แต่ละชนิดนะครับ การไล่ step บอนสีแต่ละช่วงนะครับ ตั้งแต่ชิ้นผ่าตัวแยกหนอนะครับ จนเป็นไซส์ตั้งแม่อย่างเงี้ยนะครับ ไซส์ตั้งแม่แล้วก็เป็นไซส์แม่พันธุ์อย่างอยู่ด้านนอกใช่ไหมครับ เนี่ยเขาอันนี้กระถางสิบเห็นไหมครับ ก็จะใหญ่แบบนี้เลย เนี่ยกระถางสิบก็จะยิ่งใหญ่แบบนี้ขนาดอยู่นอกตู้นะ ยังใหญ่ได้ขนาดนี้เลยครับดูเนี่ย เนี่ยครับ ยิ่งใหญ่นะครับ นี่คือการไล่ระดับ up level ของ บอนสี แต่ละช่วงแต่ละวัยนะครับ วันนี้พามา อัปเดตนะครับ แล้วก็จะได้นำ เนี่ยครับภาชนะรองนะครับ มาลำเลียงเข้ามานะครับ แล้วก็จะได้ อี พี หน้าจะพาไปคัดบอนสี ไปดูว่าบอนสีต้นไหน พร้อมที่จะตั้งแม่แล้ว ไปคัดบอนสีด้วยกันครับ อี พี หน้า ไปคัดบอนสีมาตั้งแม่ด้วยกัน ฝากทุกท่านที่รับชมนะครับ YouTube ช่องบอนสีพระทำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้เวลาอัพ อัพคลิปเสร็จปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมาเลย เราก็จะได้ชมก่อนใครนะครับ เราก็จะได้ชมก่อนใครที่สำคัญชมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันได้นะครับ หรือว่าใครที่เลี้ยงบอนสีแล้วเจอปัญหาในการเลี้ยงดูนะครับ หรือใครสนใจบอนสีนี่นะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยเป็นเบอร์โทรเบอร์ไลน์หรือว่า เฟซบุ๊ก เนี่ยที่ขึ้นให้ใต้คลิปนี้ หรือจะกดเข้าไปที่คำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีลิงก์ เฟซบุ๊ก ให้นะครับ ก็คือเป็น เฟซบุ๊ก บอนสีพระทำ หรือถ้าใครอยากจะโทรมาสอบถามหรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับ ก็ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หก แปด สี่ นะครับ อี พี นี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้มีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร